กลับไปที่ Blippi Station ได้เวลาลุกขึ้นตาโกนเราจะไปเรียนรู้เล่นได้ Blippi ใช่แล้วดีโบต้นไม้คริสต์มาสต้นนี้ไม่มีไฟและไฟสวยๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบที่สุดในวันคริสต์มาส
ใช่แต่รู้ไหมว่าส่วนที่ดีที่สุดของคริสต์มาสคืออะไร
เออ ว้าวเฮ้ย ฉันชื่อ Blippi และนี่คือดีโบ
หวัดดี ฉันแบรี่เป็นตุ๊กตาหิมะ เอาล่ะ Blippi รู้ไหมว่าส่วนที่ดีที่สุดของคริสต์มาสคืออะไรกัน
ฉันไม่แน่ใจอืมสงสัยจังว่าส่วนที่ดีที่สุดของคริสต์มาสคืออะไร โอ้มีจดหมายมา
อู้อู้ลองเปิดดูซิว่ามันเขียนว่าไง
มันเขียนว่าการจะค้นหาความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสนั้นพวกเธอทุกคนต้องออกไปผจญภัยทางนั้นเลย
นี่เป็นการผจญภัยตามคำใบ้ที่จะพานายไปพบกับคำใบ้เพิ่ม
เราตามลูกศรไปทางนี้กันเถอะ โธ่ไม่นะประตูมันล็อก
อืม ฉันอาจจะช่วยได้นะ
เก่งมากเลยแบรี่ โอ้ดูสิมีแท่งลูกกวาดปักไปตามทางขึ้นเขา
เฮ้ย ดูบนนั้นสิ
มีจดหมายอยู่บนลูกกวาดแท่งสุดท้ายพวกเธอต้องโหนสลิงข้ามไปเพื่อตามหาคำใบ้ถัดไปโอ้โหนั่นไงสายสลิงแต่ไม่เห็นมีอะไรให้จับเราจะข้ามไปยังไง
เออ ใช้จมูกของฉันอีกทีก็ได้นะ
ฉันช่วยได้หวัดดี ฉันแคนดี้ เดี๋ยวฉันพาโหนสลิงข้ามเอง อ๊บเกาะแน่นๆนะ
ขอบใจนะแคนดี้ โอ้โห โอ้โหดูนั่น สงสัยละสิต้องทำไงต่อตะลุยป่าตามหาคำใบ้ถัดไปสิโอ้นั่นไงเส้นทางเดินป่าทางนี้ อืมเราควรไปทางไหนดี
ฉันจะไปทางนี้
ทางนี้ต่างหาก ฉันมั่นใจเลย
หวัดดีจ้า ฉันฮอลลี่ วันนี้ถือว่าพวกเธอโชคดี เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอออกจากป่าเอง ตามมาเลย
ขอบใจนะฮอลลี่ นี่ต้นคริสต์มาสต้นเดิมนี่จริงด้วยดิเบิลโอ้ดูสิมีคำใบ้ด้วยเพื่อให้คริสต์มาสของพวกเธอสมบูรณ์แบบ จงหาคำใบ้ใต้หมวกใบเล็กๆหมวกของนายหรือเปล่าแบรี่ นายวางแผนเกมล่าสมบัติวันคริสต์มาสทั้งหมดนี่ใช่ไหม
ใช่ ฝีมือฉันเอง ฮ่าฮ่าเออฉันคิดแผนนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมารวมกัน เพราะว่านั่นคือส่วนที่ดีที่สุดของคริสต์มาส โอ้คำใบ้สุดท้ายของนายละ
เพื่อให้สมกับเป็นคริสต์มาสอย่างแท้จริงต้องนำดาวไปเสียบบนยอดต้นคริสต์มาสของเมืองเรา
นี่ไงต้นคริสต์มาส แต่จะเอาดาวไปเสียบบนยอดยังไง
อืม เดี๋ยวนะ เรามาต่อตัวกันเป็นบันไดของเพื่อนได้นี่ ว้าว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  ว้าว ทุกคนดูดีมากเลย และฉันได้คำตอบสำหรับคำถามแล้ว ว่าส่วนที่ดีที่สุดของคริสต์มาสคือ การได้ใช้เวลาในวันหยุดร่วมกับเพื่อนฝูงและครอบครัว อัปโหลดคำตอบเลยดีบอสุขสันต์วันคริสต์มาส
สุขสันต์วันคริสต์มาส
สุขสันต์วันหยุดนะทุกคน